ปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มรรคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สัพเพ สัตตา มรันติ มะริงสุ จะ มะริสสเร ตถเทวาหัง วริสสามิ นัตถิเม เอถะ สังสโย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญ 100 วันให้กับคุณยายนะคะ มาทำบุญ 100 วันให้กับคุณยาย ยายเหมียวนะคะ พิธีทางเขมรทางสุรินทร์นะคะ ช่วยเปิดให้ที ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังกรวดน้ำกัน
โอ้ย เมื่อวานแกพูดนะ เมื่อวานแกพูดในเราอยู่ ปีที่บ้านฉลองครบอายุ 60 ปีดิ โอ้ย มาฉลองสิ
ตอนนี้กำลังกรวดน้ำกันนะคะ ทำพิธี พี่ยายเอ้ย มาทำบุญทำทานให้เลย ทำบุญ 100 วันให้กับคุณยายนะคะ ขณะนี้ทำที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นพิธีทางศาสนาทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อายัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปฏิฏฐิต ทีฆรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะ
อากาศหนาวค่ะพี่น้องค่ะ
ปะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนังตุมเหหิ
สวัสดีค่ะ
ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ค่ะ มาดูพิธีทางศาสนาทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่เป็นทำบุญ 100 วันให้กับคุณยายค่ะ ทำง่ายๆ นะคะ อันนี้ก็เสร็จพิธีแล้ว เสร็จพิธีแล้ว พิธีง่ายๆ ค่ะ
แค่นี้ยกกระดาน ลูกของยางมาใส่ลูก เทลงไปเลย เทให้ตายายที่มาไม่ได้นะ
โอ้ย กินอิ่มเลยยายเบียร์ ภาพบรรยากาศบ้านๆ นะคะ นี่ เอาหมานี่ก็
เดี๋ยวมันจะสั้นนะ ขาลอยอะ ขายาว
ขายาว
ค่ะ พิธีเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำง่ายๆ ค่ะ ที่วัดบ้านข่านะคะ
នោះទងអានោះត្រៃ ទង អាទងនោះទងវៃនោះត្រនោះ ទងនោះទងវៃនោះត្រនោះ ទង ទង នោះទងនោះមិនរត់ណា អូ រត់ចុះ
ไปกันต่อค่ะ เสร็จพิธีเรียบร้อยนะคะ ไปกันต่อ ไปไสนะบัด ไปบ้านเจ้าภาพต่อค่ะ
เดี๋ยวมีใจจะเลิงเต้าหนู เลิงเต้ารถคันนู้น เออ ใช่ กิตเบียดด้วย
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเป็นให้ดูวัดบ้านข่านะคะ ให้ดูวัดบริเวณวัดบ้านข่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณวัดบ้านข่า วันนี้ยายเหมียวมาทำบุญให้กับคุณยาย ยายนะคะ คุณอาค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปที่บ้านงานกันต่อนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเย็น หนาวเย็นวันเนี้ย ทั้งลมทั้งหนาวทั้งเย็นเลยค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันกับช่องยายเหมียวพาเพลิน พี่น้องค่ะ เบิ่งอากาศบ้านข่อยแน่พู้น หนาวเย็น ลมพัดตึงๆ พี่น้อง โอ้ยหนาว ยินดีต้อนรับนะคะเข้ามาคุยทักทายกันนะคะเมื่อกี้ให้ดูบรรยากาศทำบุญ100 วันเนาะค่ะไปเฮ็ดอยู่วัดค่ะเป็นบ้านนา บ้านน้าของยายเองค่ะบ้านคุณน้าของยายเนาะมื้อ นี่เบิ่งได้ล่ะพี่น้องหนาวอากาศหนาวก็เลยได้ห่อหน้าห่อตาโอ้ย ที่นี่สุรินทร์นะคะที่นี่สุรินทร์คนเบาอยู่สุรินทร์นะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเอ้ารถสิถอยมา รถถอยมาค่ะถอยมา ต้องเอารถออกไหมเนี่ย ฮะ เขาจะถอยไปทางไหน เอา แค่นั้นเหรอ
ได้รถเช่าป่ะ
เนี่ยมาจากวัดเมื่อกี้ค่ะมาจากวัดเมื่อกี้เนาะ วัดกับบ้านอยู่ก็ใกล้ๆกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
โอ้ย ไอ้นี่เป็นไรใครทำแตกอะ ฮะ นี่เป็นไรใครทำแตก
ค่ะ พี่น้องว่าแม่นแขกเด้อค่ะนี่บ่ได้เป็นแขกเด้อค่ะบ่ได้เป็นดับบังอากาศมันหนาวพี่น้องมึงได้ละอากาศมันหนาว โอ้ยห่มผ้า
จุ๊บจุ๊บลาบไปเลย เดี๋ยวผมเอาวัวออกก่อน
ไปเข้าบ้านต่อค่ะเข้าบ้านต่อมาจากงานที่เป็น คุณนาค่ะตายไปได้3 เดือนไม่ได้เฮ็ดบุญ100 วันนะคะ เสร็จพิธีเรียบร้อย โอ้ยทำไมลมพัดตึงๆพี่น้องเอ้ย ลมพัดตึงๆมากพี่น้อง นี่ค่ะ ลมพัดตึงๆโอ้บงบอกเสียบ บรรยากาศ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมง4 โมงนะคะแต่ว่าอากาศโอ้ยลมพัดตึงๆเลยอีสานบ้านเฮาหนาวก็หนาวค่ะพี่น้องคะหนาวก็หนาวมึงที่ละ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะวันนี้จะอยู่ด้วยกันประมาณ สัก15 นาทีเนาะวันนี้15 นาที จะพาไปเบิ่งอันเพิ่นหั่นครัวอีกค่ะรอบหนึ่ง
เฉาก๊วย
เข้า <laughs> ไปดูพ่อครัวกันก่อนนะคะ จะอยู่ ยายเหมียวสิพาอยู่นำกัน 15 นาทีนะคะ อีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้ดู กำลังหั่นลาบหมูอยู่ อันนี้ลาบหมูใช่ไหมคะพ่อครัว
ลาบหมูครับ แซ่บ
แซ่บๆ นะครับ
แซ่บ
พ่อครัวเจ้านี้ไม่ต้องห่วงครับ แซ่บจริงๆ
แซ่บ
<laughs> มือไม้อ่อนละ อย่างนี้ต้องถอนไหม มันกระเด็นเหรอ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮาช่วงนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านยายเหมียวค่ะ บรรยากาศน่าอยู่น่าชม แต่อากาศหนาวค่ะพี่น้องคะ อากาศหนาว ไหนว่าไปแห่นะ แห่กลองยาวคะ ไหนว่าไปแห่ เขาแห่ยัง พี่เมาจะไปเต้น <laughs> เอานี่แหละ เต้น เต้นหน้าหนาวนี่แหละ มันจะได้ไม่หนาว นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเพิ่น อันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ยายเหมียวอยู่สุรินทร์นะคะ พี่น้องครับ เพื่อนๆ อยู่จังหวัดใดกันแน่เนาะ อยู่จังหวัดใดกันแน่เนาะ คนสุรินทร์นี่แหละค่ะ คนสุรินทร์มาเอง บรรยากาศบ้านๆ นะคะ พี่น้องคะ ค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ นะคะ ไว้มีโอกาส นี่ก็เป็นอีกมื้อที่เข้ามาไลฟ์สดนะคะ พี่น้องคะ บ่ได้ไลฟ์มาเป็นหลายเดือนแล้วเนาะ หลายเดือนแล้ว มื้อนี้เฮาก็มาทักทาย มารายงานตัวตนนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้มีโอกาสได้ไปพ้อกันอีกเนาะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ ไว้พ้อกันโอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเนาะ เพราะว่าต้องไปต่องานเพิ่นต่อ เดี๋ยวไปช่วยเพิ่นทำครัวต่อค่ะ
ให้ซอย
ไปนะคะ
คั่วหมูให้หน่อยอะ
เอาปิดตรงไหนเนาะบาดนี้